อ้าวทีนี้ไปแล่นะคะ ที่กระบี่เห็นว่าเขาต้อนรับเครื่องบินลำใหม่นะพี่บอกเกรียงนะ
ครับ
โดยจังหวัดกระบี่ค่ะต้อนรับเครื่องบินลำใหม่ล่าสุดค่ะของสายการบินสกูตนิวเอมบราเออร์นะคะ E190-E2 Aircraft ค่ะ บินตรงจากสิงคโปร์สู่กระบี่นั่นเองค่ะลำนี้แหละใช่ไหมนะคะโดยที่ทางอากาศยานนานาชาติกระบี่ค่ะนายส้มชายห้านภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายกิติชัยสัจจลักษณ์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานกระบี่หัวหน้าส่วนราชการค่ะและก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าก็มารวมกันต้อนรับนักท่องเที่ยว112 คนค่ะที่ว่าเดินทางมาจากสาธารณรัฐสิงคโปร์ด้วยเครื่องบินลำใหม่ของสายการบินสกูตนิวเอมบราเออร์ E190-E2 Aircraft นะคะมีการแสดงโนรานี่เลยเห็นไหมนะคะเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ โดยเส้นทางสิงคโปร์กระบี่นะครับเป็นเที่ยวบินแรกที่ทำการบินโดยเครื่องบินรุ่นใหม่และก็ยังเป็นสายการบินแรกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตสัญชาติบราซิลนะครับนะตระกูล E7 นี่แหละครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่ได้รับความนิยมในการบินรับภูมิภาคเครื่องบินรุ่น E190-E2 นี่แหละครับจะมีขนาด112ที่นั่งครับให้บริการแบบ single class สำหรับเที่ยวบินระยะไกลระยะกลางไม่เกิน 5 ชั่วโมงครับทำให้สายการบินสกูตนะครับสามารถขยายเส้นทางบินไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆได้โดยออกจากสิงคโปร์ในระยะสั้นได้มากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยเส้นทางการบินหลักของสกูตนะครับให้บริการโดยเครื่องบินแอร์บัสนะครับ A320 และก็โบอิ้ง787นะครับทางนี้สายการบินสกูตจะนำเครื่องบินรุ่นดังกล่าวมาทำการบินในเส้นทางสิงคโปร์สมุยสิงคโปร์หาดใหญ่นะครับ
ค่ะสำหรับตัวเลขนักท่องเที่ยวย่างไม่เป็นทางการนะคะจากตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกระบี่ในปี 2566 นักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์ได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่กระบี่จำนวนว่า 45,000 คนถือว่ามากเป็นลำดับที่2รองจากประเทศมาเลเซียค่ะสำหรับสายการบินสกูตก็จะทำการบินในเส้นทางสิงคโปร์กระบี่สัปดาห์ละ7เที่ยวบินนะคะก็เป็นเที่ยวบิน TR6BC นะคะออกจากสิงคโปร์เวลาประมาณ 15:45 น.แล้วก็มาถึงกระบี่บ้านเรานะคะ 16:30 น.บินทุกวันค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่
ครับ
7 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็เที่ยวบิน TR690 จะออกจากสิงคโปร์เวลา 21:40 น.ถึงกระบี่เวลา 22:30 น.เข้าทำการบินกันในวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์ค่ะก็คือเริ่มวันนี้แล้วนะ
ครับ
9 พฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ
ไปไหมน้องยิงออมไปไหม
มีสุราษฎร์กระบี่ไหมอ่ะ
ไปเลขเครื่องบิน
<laughs>